กระบะ
พูด
รถพูด
กระบะ
มีตากล้องคอยถ่ายรูปไหมน้อง
มีแต่น้องนี่แหละดูนะ
มีแต่พวกเรา
เราก็ลืมจ้างมาเมื่อกี้
ไม่เราเห็นแต่ที่อื่นนะที่น้องวิ่งถ่ายรูปแล้วก็ได้สัก5 นาที10 นาทีได้เลยเดินเที่ยวเสร็จแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋ออันนี้เขาขาย
เออ
เดี๋ยวนี้มีอยู่ที่ไอ้นั่นที่เราไปพี่น้อยไอ้คุณหมิงไทยอ่ะ
ที่เมืองนอกก็
โอ้แต่ภาพไม่สวยอ่ะพี่
ใช่ไม่สวยค่ะ
โอ้มุมกล้องไม่ให้ไม่นั่นเลย
ใช่
มุมกล้องไม่ผ่าน
มืออาชีพหน่อยแล้วมาหา
นี่กทรถกทอะไรนะคะ
พร้อมเรียบร้อยจบเลย
อะไรนะครับ
กทรถน้องอะไรนะไม่ได้ดูรถมันสูง
ภูกระดึงเขาก็ใกล้จะปิดแล้วเนี่ยพี่ใช่ไหม
61
จะปิดโน่นกันไอ้ทางเมษา
หลังเมษาใช่ไหมภู
น้องคนขึ้นไปนอนได้ไหมตรงเนี้ย
ไม่ได้ครับทางอุทยานเขาไม่อนุญาต
ไม่อนุญาต
เขาให้แต่ได้ท่องเที่ยวพี่น้อย
อย่างเดียว
ครับผม
กี่โมงปิดคะ
ขึ้นมาถึง4 โมงเย็นก็ยังขึ้นมาได้ครับ ขึ้นมา
ขึ้นมาได้แต่ต้องลง
แต่ต้องลงครับ
แต่ต้องลงห้ามค้างคืน
มันขึ้นกับอุทยานอะไรทุ่งแสลงหลวงหรือเปล่า
ภูหินร่อง
ภู